สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Strike Force Hero ภาค 3 กันนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น ในโหมด ใน mission พิเศษนะครับ ก็คือ mission พิเศษที่มีชื่อว่า Doctors of Doom ซึ่ง mission พิเศษ mission นี้นะครับ เราจะได้ฮีโร่คลาสใหม่นะครับ เป็นรูปเครื่องหมายบวกอย่างนี้ แน่นอนเลยว่าจะต้องเป็นฮีโร่ที่เกี่ยวกับ การฮิวเลือดให้เพื่อนอย่างแน่นอน 100% แบบกอไก่ล้านตัว นี่นะครับ ตอนแรกอะผมกะจะแบบทำเป็นตี้หญิงล้วนบ้าตี้หญิงล้วนหนึ่งกลุ่ม ชายล้วนหนึ่งกลุ่ม แต่ว่าผมตัดสินใจไปไปมามาปุ๊บเนี่ย ผมว่าภาค 3 ครั้งนี้เนี่ย ผมจะนำตี้หญิง ผมจะใช้ตี้หญิงล้วนนี่แหละครับ ในการพิชิตภาค 3 นะครับผม ตี้หญิงล้วนจ๋าเลยนะ คือจะมีแค่รัสตี้คนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นผู้ชายเนาะ แต่ว่าเราจะสวมบทบาทให้พี่เขาเนี่ย เป็นเจ๊ของเราละกัน เป็นแบบ เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวละกันเนาะเพราะว่าผมคิดบทบาทของรัสตี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ในการได้ฮีโร่สายใหม่มานะครับ ผมเล่นรัสตี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว รัสตี้เนี่ยเป็นอัศวินนะทุกคน คือถ้าผมให้บอทอะบอทเล่นรัสตี้อะ ผมว่าน้องโดนมูลี่แน่นอน ผมก็เลยผมจะเล่นรัสตี้ เล่นรัสตี้อะไรรัสตี้โอ้โหสาวนี่แน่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  นี่ความพิเศษของ Doctor of Doom ก็คือจะมี skill heal เลือดอยู่รอบตัวตลอดเวลาเลยนะครับ นี่ไง Requid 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 Regan จะมี skill Requid Regan ขึ้นอยู่รอบตัวตลอดเวลา รอบตัวทหารพยาบาลตลอดเวลาเลย อ้าวแหมหลอนโว้ หัวปลิวเลย โถเอ้ย จะลาซะหน่อย โถเอ้ย ไม่เป็นไร ค่าแค่15 kill ไม่เป็นไรจ้า <laughs> โอเค หวัดดีจ้า <laughs> อ้าว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเอา รอเพื่อนเกิดก่อนนะทุกคน อ๋อ ไม่ต้องรอแล้ว <laughs> ไม่ต้องรอแล้วขี้เกียจ รอบนี้นี่สบายสบายชิวๆสั้นมากเลยคลิปเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าผมทำแบ่งเป็นสั้นๆอยู่แล้วเนาะคลิป ก็คือ1 mission ก็คือ1คลิปนะครับ จบ1 mission ก็คือปิดคลิปเลยนะครับผมมันจะได้แบบสั้นกระชับเนาะ เย้ เราได้ฮีโร่ผู้หญิงคลาสใหม่มาแล้วนะครับ เป็นฮีโร่ medic นะครับ medic ถ้าอ่านฮีโร่ medic เนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่แบบว่าเกี่ยวกับการแบบ การสนับสนุนเพื่อนคอยช่วยเหลือเพื่อนช่วยฮีโร่ร่วมทีมอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมี skill track ที่เป็นแบบ สร้างเกราะแล้วก็แบบฮิวเลือด regen เลือดให้เลือดเต็มได้อะไรเงี้ยเนาะอันนี้คือความสามารถ คร่าวๆของทหารพยาบาลหรือ medic นะครับ medic ภาค 3 เนี่ยเป็นฮีโร่ผู้หญิงนะทุกคนฮีโร่ผู้หญิง โอเคเราไปสุ่มกันเลย ใช้ 400 ในการสมัคร แต่แดน โว้ เออเหอชื่อไรเหรอ <laughs> ไรนี่ชื่อผู้ชายชัดๆเลยเนี่ยฮะ ไรว่าผมว่าชื่อผู้ชายชัดๆเลยเนี่ยฮัลโหล ก่อนจะจบคลิปเรามาเล่น Daily Mission กันก่อนดีกว่าเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะยากเกินไปหรือเปล่า นี่แน่ ไปไหนจ้าพ่อหนุ่ม <laughs> ก่อนจบเกมเล่น mission ประจำวันก่อนละกันเนาะก่อนจะจบคลิปเนาะ ตอนแรกจะทำคลิปละ mission แล้วก็จบคลิปปิดคลิปเลยแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ จบ1 mission แล้วก็ เล่น quest เล่น mission ประจำสัปดาห์เลย เฮ้ยไม่ใช่ เล่น mission ประจำสัปดาห์เลยเนาะ รีบพูดไปนิดนึงขออภัยครับ เฮ้ย ซานเชสเธอ heal เธอ regen เลือดไม่ได้เธอจะไปบวกกับเขาไม่ได้ บวกกับศัตรูที่มีมากกว่า1ไม่ได้ ไปไหน ยิงปังไปเลยปืน Savage Off นี่แหละปืนชอบเลย ปืนของชอบของฉัน ทาราได้ boost แล้วนะครับ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเลเวลมันสูงถึงเลเวล10เลย อย่างที่บอกไปแล้วนะครับตอน เล่นเกม Strike Force Hero ภาค 1 ถ้าเรายิ่งไป mission หลังๆ หรือ stage หลังๆ เนี่ย ความยากในการพิชิต mission จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เนาะ ในความยากในการพิชิตก็จะมากขึ้นด้วย ความใช่ ความยากในการจะแบบ ความยากในการพิชิต mission น่ะจะยากขึ้นด้วย ผมก็เลยต้องมีการ ปั๊มเลเวลตัวละครให้สูงๆอยู่ตลอดเวลานะ นี่ทุกคนเลเวล10กันหมดเลย ทุกคนที่ผมสมัครไว้ก่อนแล้วเนี่ยเลเวลสูงๆกันหมดเลยนะ ระวังช็อตตัวเองตุยเด้อเพื่อนๆ เอา ทาราเธอจะเผาใช่เหรอ อ่ะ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 ฮ่าฮ่า เดี๋ยวซานเชส เดี๋ยวตุยยา นี่เอาเลือดไปเลย อ้าว โอเค โอเค ไปไหน เอา ค่าเยอะสุดซะงั้น <laughs> โหตายศูนย์กับทารา โอ้โห แล้ว sound เพลง Rush ก็จบพอดีเลย โอ้เลเวล11 2คนเลย เย้ ยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะ เลเวล11 แล้ว โอ้ เลเวล2เอามาเลย เพราะว่า เราจะต้องสมัครทหารนินจามาด้วยเนาะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Strike Force Hero นะครับ กับการ เล่น Mission Doctor of Doom กับการคว้า Hero New Class นะครับ คลาสใหม่ของฮีโร่ฝั่งผู้หญิงนะครับ ก็คือ ฮีโร่พยาบาลหรือ Medic นั่นเองนะครับ หรือภาษาไทยง่ายๆ คือทหารพยาบาลนั่นแหละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน Gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย